ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อ คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ และสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ ขอน้อมนำประสบการณ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เขียน เรื่องกลัวผีหรือกลัวตาย นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ หลวงปู่เล่าว่า คราวหนึ่ง หลังจากที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคมาสดๆร้อนๆ กำลังอยากสึก หลวงปู่ได้ไปรดน้ำศพคนตายด้วยโรคอหิวาตกโรค ซึ่งถือว่าตายด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน การตายด้วยโรคลักษณะนี้ตามชนบทเขาถือว่าจะต้องรีบเผา คือตายเที่ยง เผาบ่ายเลย หลังจากมาติกาบังสุกุลตามพิธีเสร็จเรียบร้อย เวลา 17 นาฬิกา คือเวลาที่จะเผาศพ ก่อนที่จะเผา ญาติพี่น้องของผู้ตายก็จะทยอยกันขึ้นไปรดน้ำศพเป็นครั้งสุดท้าย การเผาศพนั้นมิได้เผาที่เมรุหรอก การเผาศพตามชนบทก็คือ เอาไม้มาทำเชิงตะกอนแล้วยกเอาหีบศพขึ้นไปตั้งเลย ก่อนจะลงมือเผาช่วงนี้แหละ ที่ญาติพี่น้องมารดน้ำศพเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมทั้งพระเณรด้วย ท่านก็รดน้ำศพกับเขาด้วย เนื่องจากเขานิมนต์ไปชักบังสุกุล นับแต่ไปงานศพมา ก็นับครั้งไม่ถ้วน ทั้งตายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ตายธรรมดา ตายชรา ตายอุบัติเหตุ มากมายหลายแบบ ความรู้สึกของตนเองก็ปกติธรรมดา แต่ก็มีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวที่รู้สึกกลัวอยู่บ้าง เพราะคนที่ตายนั้นเคยรู้จักมักคุ้นกัน ก็มีมากบ้าง น้อยบ้าง แล้วก็ผ่านไปไม่เป็นไร แต่สำหรับศพนี้หลังจากขึ้นไปรดน้ำบนเชิงตะกอนก่อนเผาแล้ว ภาพติดตาตลอด อีกทั้งป่าช้านั้นก็อยู่ห่างไกลจากวัดที่พัก กว่าจะเดินถึงวัดก็มืดด้วย ทั้งวันนั้นเป็นวันข้างแรม เสร็จจากนั้นก็เดินเท้ากลับวัด ภาพศพที่ตอนรดน้ำนั้นก็ติดตาอยู่ตลอดระยะทางที่เดินกลับวัด ภาพลวงติดตามันแยกเขี้ยวใส่ด้วย ความที่จิตมันปรุงแต่งไปต่างๆนานา มืดก็มืด ไฟฉายก็ไม่มี กลัวก็กลัว ขนาดถึงวัดแล้ว ขึ้นไปบนกุฏิ เปิดประตูก็ยังกลัวอยู่ เข้ากุฏิก็ต้องหันหลังเข้า หันหน้าออก กลัวมันเอามือมาลูบข้างหลัง เข้ากุฏิปิดประตูหน้าต่าง ลงกลอนหมดเรียบร้อยแล้ว นอนสั่นอยู่คนเดียว ถ้าใครไม่เคยกลัวสุดขีดมาก่อน ก็จะไม่รู้สึกว่าอันความกลัวนั้นเป็นอย่างไร ขณะที่นอนกลัวอยู่ก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์เพื่อจะให้หายกลัว แต่ก็ไม่หาย พอกลัวถึงที่สุดแล้วก็ได้สติว่า ที่กลัวนั้นที่แท้ก็กลัวตายนั่นเอง ความตายนั้นเล่าใครจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตาม เมื่อถึงเวลาก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แล้วที่กลัวอยู่นี่กลัวแล้วจะไม่ตายอย่างนั้นหรือ ก็เปล่าเลย เมื่อถึงเวลาตายก็ต้องตายทั้งนั้น เมื่อเป็นดังนั้นจะมาหลอกตัวเองอยู่ทำไม ไม่ให้เป็นทุกข์ พิจารณาดูให้ดี สมควรหรือไม่ที่กลัวอยู่นี่ คิดได้ดังนั้นแล้ว ความกลัวต่างๆ ที่เป็นเอามากๆเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อยๆลดลงจนหมดในที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าตนเองไม่ได้กลัวจริงๆ จึงลองออกจากกุฏิ แล้วลงไปข้างล่างก็ไม่กลัว เฉยๆ ธรรมดา ที่แท้ตัวเองหลอกตัวเองแท้ๆ คิดคิดดูแล้ว เรานี่โง่แท้ๆ ไม่อายผีมันหรือ ถ้าผีมันรู้เข้า คงนั่งหัวเราะไปแล้วกระมังนี่ ชีวิตที่อยู่เป็นพระก็ตาย สึกก็ตาย แต่ตายทั้งที่อยู่ในเพศของบรรพชิต กับเพศของฆราวาส อันไหนจะประเสริฐกว่ากัน ก็ได้ความว่าการตายในเพศของพรหมจรรย์ประเสริฐกว่า เมื่อเป็นดังนั้นก็น่าที่จะยอมตายในเพศของพรหมจรรย์นี้ จะไม่ดีกว่าหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่สมควรที่จะสึกไม่ใช่หรือ สิ่งใดคนสำคัญ หมายมั่นว่าของกู ต้องการพรากของกู เพราะมวดม้อยสิ้นลมปราณ บัณฑิตทราบเรื่องนี้ จึงไม่มีอุปาทาน ไม่ยึดมั่นสักสิ่งใด เหมือนเรื่องในความฝัน ตื่นแล้วพลันหลับหายไป คนรักดั่งดวงใจ ละโลกแล้วแลไม่เห็น ดูเถิดท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงชายอย่าใจเย็น พินิจให้แลเห็น ความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ชื่อนามคนเหล่าใด คนนั้นไซร้ชีพปลดปลง เคยเห็นพบตรงตรง หรือได้ยินเขาเรียกกัน และนี่คือเรื่องราวดีๆที่ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ